Hey you are my friend จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันนี้เราต้องรับบทเป็นหมาน้อยสุดน่ารัก มาพร้อมกับการผจญภัยที่เราเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัว เอ๊ะอะไรกันนี่มันอะไรครับเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วกับการผจญภัยครั้งนี้แล้วก็เรานะครับผมก็ไปลุยกันเลยครับ เงินบริจาคว่ะ จะบอกนะว่านี่คือรถขยะเหรอ น่าจะใช่นะเขียวฟุ้งมาขนาดนี้ <laughs> ขมคอเลย แล้วผมตอนนี้ครับเราอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของเราแล้วครับที่มีชื่อว่าศูนย์ครับเลี้ยงสัตว์นะครับผมนี่น่าจะเป็นสถานที่ทำงานของเรานะครับผมว่าเราต้องทำอะไรนั่นเองมาครับผมเข้าสู่ว้าวนี่ไง ไมกี้น้อยผู้น่ารัก โอ้เหมือนว่าจะมีรุ่นพี่แนะนำเรานะผมว้าวเฮ้คุณเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อ๋อนะผมฉันชื่อแคร่าแคล่านะผมฉันเป็นพวกนะครับขี้ขลาดโอ้นี่คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าศูนย์การยอมรับน่าจะหมายถึงศูนย์รับเลี้ยงนะครับผมโอเคนะผมคุณเนี่ยถูกช่วยเหลือนะครับผมโดยซูซี่เธอเป็นมนุษย์อ๋อเนี่ยน่าจะเป็นหมายถึงคนนี้ป่ะซูซี่ที่ช่วยเหลือเรานะผมดูว่าเธอเนี่ยจะไม่เข้าใจภาษาของเราเชื่อเถอะฉันเนี่ยลองมาแล้วแน่นอนครับว่าเธอน่าจะไม่เข้าใจเรานะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยครับก็จะดูแลพวกเราเนี่ยแบบดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ว้าวมีเสียงแทรกขึ้นมาเหรอ มนุษย์เป็นกำลังยิงคืออะไรอ่ะ เจ้าหมอนี่มันอยู่ไหนฮะอ๋อนี่ไง นึกว่าจะเป็นหมาที่ไม่น่ารักเอาซะเลยอ๋อนั่นคือเดี๋ยวนะเนี่ยเขากำลังแนะนำหมานี่ตัวนี้อยู่นะครับผมอยู่ให้ห่างจากหมาตัวนั้นไว้โอ้เขาอยู่ในกรงโดยที่แบบมีเหตุผลบางอย่างอ๋อคุณจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปเหมือนกับฉันเป็นคำพูดจากรุ่นพี่ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะฮะเราจะพบกับจุดต่างๆผมขอสำรวจก่อนแล้วกันนะโอ้มีสนามเด็กเล่นของหมา นี่ไง โอ้อย่าบอกว่าเราต้องเก็บกระดูกตรงนี้ใช่ไหมผมจำได้ว่าไอ้กระดูกตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปสุ่มของได้ใช่ปะเก็บสิครับเก็บสิครับเราเป็นหมามืออาชีพ ยังไงต่อโอ้โหบอกเลยครับว่าการเป็นหมาของผมเนี่ยไม่ธรรมดาเอาล่ะเพื่อนๆเรามีแขกมาเยี่ยมว้าวซูซี่ว่าอย่างนั้นนะครับจำไว้เราจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีว้าวต้องทำตัวน่ารักแบบคือจะมีคนแบบมาเยี่ยมเราแล้วอย่างนี้ใช่ปะ ต้องใช่แน่เลยใช่ไหมครับรุ่นพี่เอ้ย รุ่นพี่เนี่ยเห็นเขามีประสบการณ์ทั้ง3ดาวเลยนะเว้ย เราไม่มี <laughs> สักดาว <laughs> เราไม่มีประสบการณ์เป็นหมาก็ไม่เคยเป็นหมาเอ้านี่ไงมีคนมาแล้ว หวัดดีตอนเช้าฉันคือผมขอเรียกเขาว่าคุณยายแล้วกันนะครับผมเรียกฉันว่าคุณยายก็ได้นะสวัสดีคุณยายต้องทำเสียงสาววันนี้ต้องเสียงสาวนิดนึงคุณต้องการเลี้ยงสัตว์ไหมวันนี้แน่นอนฉันน่ะรัก <laughs> แน่นอนฉันน่ะรักสัตว์เลี้ยง ยอดเยี่ยมตามฉันมานะครับซูซี่ได้กล่าวไว้เหมือนว่าตอนนี้เขาจะน่าจะ present ให้เรานะครับกับคุณยายฟังว่าเราเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากที่พี่ใหญ่ของเรานะผมนั่นคือแคล่าครับนี่แคล่าน่าจะเป็นแบบว่า NPC นะน่าจะไม่ใช่ player เนาะโอเคถ้าเป็นไม่แบบฟุดๆเลยนะผมและล่าเริงนะโดดโชว์ไปหนึ่งที โอเคนั่นคืออโว้ผมเองอครับวู้วู้วู้โอ้มันคือเครื่องดื่มจากห้องน้ำและชอบ what ชอบคนหน้าแปลกอะไรอ่ะทำไมซูซี่ present ผมได้ห่วยมาก นั่นคือ ทิมมี่นะครับอ๋อนี่คือทิมมี่ มันแบบบ้าง่ายและชอบเล่นอ๋อมันบ้าง่ายเหรอโอเคนั่นคือโปรอ๋อนี่คือโปร3468โอเคผมจะเรียกว่าเขาโปรแล้วกันนะ <laughs> มันชอบเล่นนะครับและมีพลังเยอะว้าวนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยผม Gaming TV ตั้งชื่อได้เหมือนคนไทยยังไงไม่รู้ฮะ โอเคนะผมมันคือ what มันคือกินขยะเหรอมันชอบกินขยะเหรอ ผมอ่านไม่ทันบางทีมันเร็วมากนะครับเนื้อหาหรือข้อความอ๋อและตัวสุดท้ายของเรานะครับน่าจะหมายถึงว่าเจ้านี่เครื่องจักรนะโอ้เขาเป็นคนก้าวร้าวมากน่าจะหมายถึงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบมีนิสัยที่ก้าวร้าวนะครับที่จริงมันคือเขาสัปดาห์ที่แล้วกับเราหมายถึงว่าเขามาอยู่สัปดาห์ที่แล้วกับเราเหรอตอนนี้ครับเรามีแค่นี้โอ้ถือว่าเยอะนะในศูนย์พักพิงของเรามีเยอะมากเลยนะตอนนี้ พวกมันสวยมากแน่นอนนะครับว่าผมนี่ ตัวตึงแห่งความน่ารักแล้วบอก คุณอยากกลับบ้านอันไหน what นี่ฉันเป็นสิ่งของอะไรเรียกว่าอันไหนเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยฉันอยากจะเดี๋ยวนะฉันกำลังกินเหรอ คุณยายจะเอาผมไปกินเหรอคุณยายไม่โอ้มันบ้ามาก เหมือนว่าผมจะต้องไปที่รถ ใช่ตอนนี้ผมต้องไปที่รถนะครับผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นสัตว์เลี้ยงแบบถาวรหรือสัตว์เลี้ยงแบบเช่านะเพราะว่า <laughs> อารมณ์แบบคุณยายบอกว่าวันนี้ไม่ใช่สิซูซี่เนี่ยถามคุณยายว่าวันนี้เนี่ยต้องการรับสัตว์เลี้ยงไหมมันอารมณ์เหมือนแบบว่าแสดงว่าคุณยายเนี่ยมามากกว่า1ครั้งแล้วนะผมไม่แน่ใจว่า คุณยายเนี่ย รับเราไปเลี้ยงถาวรหรือแบบแค่มาเช่าเราแบบไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยยินดีต้อนรับกลับบ้าน ผมไม่เคยมานะ <laughs> เอ้ยเขาพยายามเก็บอะไรกันบางอย่าง มีของอันนี้ไงนะผมเข้าเมืองตาหริวต้องหริวตาตามนะครับเอาเลยสำรวจบ้านได้เลยครับผมก่อนอื่นเราต้องกินก่อน กินเพื่อเพิ่มอะไรผมไม่แน่ใจเลยฮะหวังว่าคุณจะพบ Press Sleeping Room สำหรับภายในผมไม่แน่ใจว่าลูกศรตรงนี้หมายถึงอะไรอ่ะ ผมต้องผมเก็บดูดกันแล้วไงเก็บดูด นกพิราบเหรอไอ้นี่คือหน้าตาของนกพิราบเหรอ <laughs> มันดูป่วยมาก ฉันเกลียดนกพิราบโอ้ความผิดพลาดกล่าวไว้ ไอ้ความผิดพลาดนี่ พวกเราเหรอ <laughs> ใช่ปะ ฉันจะช่วยคุณ ฉันจะคุยกับคุณในเวลากลางคืนโอเคโอ้เดี๋ยวนะตอนนี้เราขึ้นมาดาวหนึ่งแล้วนี่ อ๋อเฟดแล้ว คุณยายกำลังนอนอยู่เหรอเอานี่ไง ความผิดพลาด ผมจะเรียกชื่อนี้จริงอ่ะความผิดพลาดโอเคงั้นเราเรียกตามนั้นนะครับผม เวลาของเรามาถึงแล้ว ใครมันพูดวะไอ้นี่มันคือตัวอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่าเรือนี่มันคือตัวอะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาที่ชั้นล่างหรือเปล่าเรากดวิ่งได้ไหมเอาวิ่งไม่ได้ด้วยเป็นหมาอะไรวิ่งไม่ได้วะ โอ้ไม่มันเริ่มแล้วกรุณาคุณต้องฆ่ามัน มันคือตัวอะไรผมไม่รู้เลยครับแล้วผมจะโจมตีมันยังไง ผมจะโจมตีมันยังไงวะ เห่าเหรอผมไม่แน่ใจผมจะจัดการเจ้านี่ยังไงโอ้ยผมเจ็บผมเจ็บอ๋อเจ็บเจ็บ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมเจ็บหรือมันเจ็บวะ พลังงานต่ำพลังงานมันหรือพลังงานกู โอ้ไม่โอ้เวลาหมาเจ็บมันต้องพูดยังไงนะมันต้องร้องเอ็งเอ็งโอ้ใช่ใช่ใช่มันต้องร้องเอ็งเอ็งโอเค โอเคผมจะพยายามสู้มันโอ้เจ็บโอ้เจ็บ help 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 ผมต้องตายแน่เลยผมจะไม่รอดในคืนแรกหรอวะเนี่ยโอ้ดูเหมือนตอนนี้แมลงสาบทั้งหมดจะหายไปแล้วนะครับผมว้าว คุณค่ามันทุกคนเสียงอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้คุณยายมาแล้ว เราต้องรีบทำตัวน่ารัก โดยการ นอนนอนวาง ตอนนี้ผมต้องการกิน โอ้ผมได้เลือดมานิดนิดนึงจริงๆ ห่านเป็ดย่าง what มันกำลังว่าเราเหรอเราควรสอนบทเรียนนั้นใช่แล้วแคนล่าเธอพูดได้ดีมากเราควรจะเตะตูดเจ้านกพิราบนี่ซะ ตั้งชื่อใหม่ what เราควรจะ สอนบทเรียน ไปหลังจากที่ปืนใหญ่ไม่เข้าใจมันแปลว่าอะไรนะลองใช้ปลดล็อกหน้าต่างลองใช้ปลดล็อกหน้าต่างคือเราจะเปิดหน้าต่างแล้วก็โอ้นี่ไงเราจะไปเตะตูดมัน อ้าวคุณรู้ว่า what รู้ว่าฉันไม่ได้จริงจังแน่นอนแต่กูจริงจังมากเลยเนี่ย กูอยากออกไปเตะตูดมันนั่นน่ะ โอเค เรา เหมือนว่าลูกศรจะบังคับให้เราไปนะ แล้วไงต่อคุณรู้ไหมว่าคุณมีปัญหาแค่ไหนใช่แล้วจนนกพิราบเองรู้ไหมว่าพวกเรานี่มีเยอะแค่ไหนแต่ฮ่าฮ่าไม่มากเท่าที่คุณเห็น โอเคมันบินหนีเราไปแล้วมันกระจอกมากเจะที่ก่อนสะพานพังเหรอเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่แล้วเพื่อนเราบั๊กเพื่อนทำไมเพื่อนเราบั๊กอย่างนั้นล่ะ ดูว่าตอนนี้ผมจะหล่นลงมาที่ถังขยะรถขยะเหรอ เอาไม่ผมกำลังจะถูกนำไปโผด ใช่ไหมผมจะโดนเอาไปโผดใช่ไหมเนี่ย อ๋อเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ที่ไหน เหมือนจะเป็นกองขยะนะ ดูทรงละ แต่ตอนนี้โอ้นั่นไงผมเห็นอาหาร <laughs> อย่างอื่นช่างมันผมต้องกินก่อน ดูเหมือนว่าเราต้องค้นหาทางออกจากที่นี่เราต้องกลับไปที่บ้าน ใช่แล้วครับผมตอนนี้ผมต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ไม่งั้นผมต้องหลงทางแน่เลยฮะ แต่ระหว่างนี้ผมก็จะเก็บดาวไปด้วยนะครับเก็บไปเหมือนว่าตอนนี้เราต้องค้นหากุญแจนะผม เราต้องค้นหากุญแจฉันเจอแล้วมันอยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไงกุญแจ เดี๋ยวก่อนนะ กุญแจของฉัน what เพตตี้เพตตี้นี่มันตัวอะไรอ่ะมันเหลี่ยมเตอร์จนผมแยกไม่ออกว่ามันเป็นแมวหรือเป็นหนูอ่ะ โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าเรากำลังจะไล่กันจะว้าว run run ไอ้เจ้าหนูมัน run อยู่จับมัน โอ้ไม่ มันขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอ่ะแล้วเราจะบอกโอ้แม่เจ้า เหมือนว่าเราจะไม่สามารถขึ้นได้อ๋อไม่ดูเหมือนว่าตอนนี้เราต้องจัดการหนูไม่ใช่หนูมันคือตัวอะไรวะเนี่ย ตอนนี้โอ้เลือดผมโลมากโอ้เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ เราต้องเห่าสู้เห่าสู้เห่าสู้โอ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 ้ผมล้อเล่นผมล้อเล่นโอ้แม่เจ้าแม่เจ้าช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนเราเร็วช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนเรา อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะหรือว่านี่คือการสู้วะโอ้กูเล่นมาตั้งนาน นี่ผมเข้าใจนึกว่าการเห่าคือการสู้นะ นี่แน่นี่แน่ นี่ผมได้ skill แล้ว skill ขย้ำเป็นไงเป็นไง ปลดล็อก skill ครับนี่อ่ะขย้ำขย้ำอ่ะขย้ำอ๋อโอ้มันเจ็บมันเจ็บโอ้ผมล้อเล่นพี่ผมล้อเล่นพี่ผมล้อเล่นพี่ล้อเล่นนี่ผมต้องจุกผมต้องจุกผมต้องจุก สู้ครับสู้ครับเอ้าเจ้าโอยอ่อนเลยหายไปละคุณกำลังทำอะไรกับครอบครัวของฉันแน่นอนฉันกำลังสวบมันยังไงแล้ว คุณต้องการกุญแจนี้หรือไม่แน่นอนว่าฉันต้องการมึงจะไล่เองเหรอเจ้าหนูน้อย คุณมี crash me แบบว่าคุณต้องจับฉันให้ได้เหรอมาเนี่ยครับ สวบครับสวบเอาเดี๋ยวเก็บของก่อน <laughs> เก็บของก่อน <laughs> ไว้เก็บของนิดนึง แล้วแคล่าทำไมไม่ช่วยแคล่ายืนเป็น NPC สมจริงเลยตอนนี้เราได้ key มาเรียบร้อยนะผมเราต้องเข้าห้องควบคุมเพื่อเปิดรั้วปะ ที่เข้าใจนะโอเคเยี่ยมเปิดประตูโอเคเปิดประตูนะครับตอนนี้เราจะเปิดประตูแล้ว น่าจะเป็นทางออกคิดไปแล้ว เราเริ่มเคลื่อนไหวดีกว่าใช่ดูเหมือนว่าตอนนี้เราต้องไปกินอีก <laughs> ผมว่าโอ้ไม่ผมโดนรถชน รถมันชนผมโอ้มันคุ้มไหมเนี่ยกับที่ผมเดินมาเนี่ยตอนนี้เราต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้นะผมไม่งั้นเราซวยแน่ถ้าเกิดแบบ เราแยกกันนะผมแล้วตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าแคนล่าหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋อมีเพื่อนรอเราอยู่เราต้องไปหาเพื่อน เดี๋ยวนะแคนล่ากำลังมีปัญหาเหรอเราพยายามหาทางกลับบ้านดูมาตอนนี้เรากำลังคุยกับเจ้าถิ่นอยู่นะครับผมฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่คิดว่าพวกคุณจะกลับบ้านได้เราไล่ล่าพวกเขาและกินพวกเขาเขาบอกว่าจะช่วยโอ้ไม่เขาจะกินผมหมาด้วยกันกินพวกเดียวกันนี่นะให้ตายเถอะลูกศรบอกว่าไปที่นี่เหรอที่นี่คือทางรอดมันวงบีบเพื่อนๆวงบีบเราต้องหนีไม่งั้นเราจะโดนหมาจรจัดกิน โอ้ให้ตายเถอะนี่มันช่างหิวโหยอะไรแค่นี้รัน แล้วแคลล่าไปไหนอะ แคลล่านำโด่งเลย เดี๋ยวนะตอนนี้เพื่อนๆผมหายโอ้ไม่ตอนนี้ผมเป็นหมาตัวเดียวที่มีชีวิตอยู่โอ้ตายเถอะผมต้องตายแน่เลยผมอยู่กับอีกคนนึงอะเดนจิผมว่าผมไม่รอดแน่วันนี้ผมไม่รอดแน่เพื่อน โอ้ไม่การควบคุมสัตว์นี่มันเทศกิจนี่ เราจะโดนจับแล้วแล้วไอหมา3ตัวนี้ล่ะโอ้ I know ฉันไม่อยากเป็นคุณตอนนี้เลยแน่นอนว่าเองไม่อยากเป็นเราต้องหนีสินะ แล้วเราต้องทำยังไง เราต้องพังประตูนี่เหรอ โอ้เร็ว เราต้องมีบางอย่างที่ ฮะเราสามารถทำได้ใช่แล้วเราทำอะไรได้ตอนนี้ อ๋อเราต้องเก็บอันนี้อ๋อแล้วเราต้องกินอาหาร ใช่นี่คือสิ่งที่เราทำได้ โอ้รันโอ้ยผมมีรุ่นพี่หมา ว้าวตอนนี้ มันเฟดอีกแล้วอ่ะ ไม่มีหมายว่าแครอหายไหมเหรอแคร่าโอ้แคร่าเหมือนว่าตอนนี้แคร่าหายไปแกก็คุณสัตว์เอานางไปโอ้กูยังไม่รู้เลยมันมึงตอบได้เนี่ยเสีย <laughs> มึงตอบได้วะ โอ้ไม่แคร่าโดนจับตัวไปงั้นเหรอ เราต้องไปช่วยเธอโอ้พระเอกมากกูเกลียดเจ้าหมาตัวนี้จริงๆเลย ลองตามรถบรรทุกอ๋อ เราต้องตามรถบรรทุกไปนะครับวงนี่คืออะไรต้องเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีแน่เลยโอ้ไม่นี่เราต้องพยายามหนีจากเทศกิจเหล่านี้เหรอ พี่จะไม่ขยับตัวหน่อยเหรอครับ ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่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  โอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเซตหน่อซีหน่อสองหน่อใส่ไข่แต่โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ผมโดนผมโดนผมโดนแล้วผมโดนแล้วโอ้โอ้โอ้เลือดยิ่งน้อยยิ่งห้าวไม่ตายเถอะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องไปไหนผมต้องตรงไปเรื่อยๆเหรอตามเส้นทางถนนตรงนี้เนี่ยนะ โอเคสวยโลนะครับปิดถนน What นั่นดูเป็นที่ที่อันตรายที่ผมต้องไปใช่ไหมพวกเรา ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าแคลล่าไปไหนอยู่ที่ไหนแคลล่าอยู่ที่ไหนเข้ามาอ๋อไม่เดนจินายจะพาฉันไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันอาจเป็นอันตรายใช่ นายพูดได้ดีเสียมีแวนอยู่ตรงนั้นหมายถึงช่องระบายอากาศเหรอ บางทีถ้าเราไปตรงนั้นอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็น เราต้องสร้างอะไรอะบันไดเหรอ โอ้ เราต้องหาของเหล่านี้เอานี่ไงฉันเห็นโอ้ไม่อย่าบอกนะว่าหมาแบกยางรถยนต์ โอ้ว้าว I so strong หมาแบกยางรถยนต์นั่นไงนั่นไง เราต้องไปตรงนั้น สวยโลสวยโลโอ้ยแล้วเราจะเห่าทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนายไปเอาตรงนั้นฉันจะไปเอาอีกตรงนึง โอ้มันอันตรายมากลังกระดาษตรงนี้ไอ้ไหนอันตรายผมจะพยายามออกมาเก็บเองเนี่ยผมเพื่อที่เพื่อนจะได้ปลอดภัยเนาะโอ้โอ้ไม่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 โอ้โอ้ใจเต้นตุ่มๆต่อมๆเลย อันนี้เก็บไปเก็บไปตรงนั้นหนึ่งจุดตรงนั้นหนึ่งจุดอ้าวทำไมนายไม่เก็บเหรอพวก โอ้ไม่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  โอ้เจ้าหมอนี่มันพร้อมจะเซ็ตหยอกผมตลอดเวลาเลยตายเหอะ โอ้ไม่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  โอเคเก็บแบบเนียนๆถามจริงไม่เห็นอ่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะดีแล้วนะที่เราจะแบบขึ้นไปได้นะกัดช่องตรงนี้เหรอโอเคเราต้องกัดช่องตรงนี้ดูเหรอโอ้ว้าว นี่ผมเป็น super dog เหรอวะเนี่ยเข้าไป let's go เก็บอ่ะ โอ้อย่าเสียงดัง มีมนุษย์อยู่ตรงนั้นเราหาพวกเขาไม่พบด็อกเตอร์ what เทศกิจทำงานให้ด็อกเตอร์เหรอ พวกนั้นไม่ได้ผ่านประตูหลักตามที่เราวางไว้ไม่ยกเลิกได้ เหมือนว่าด็อกเตอร์จะวางแผนว่าเราจะเข้าประตูหลักแล้วก็มีวางกับดักไว้นะผมแต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้เข้าประตูหลักเนาะโอเคเราไม่สามารถปล่อยสัตว์เลี้ยงที่สกปรกเหล่านั้นหรอโอ้ เขาบอกว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงที่สกปรกนะเตรียมห้องทดลองถึงเวลาแล้วสำหรับแผน B หรอ และเครื่องปรับอากาศนั้น และเปิดเครื่องปรับอากาศนั้น เครื่องปรับอากาศคืออะไรอ่ะ คือช่องที่ฉันอยู่ตอนนี้เหรอ คงไม่ใช่นะ ถ้าเปิดมานี่คือลมพัดฟื้อๆเลยนะ โอ้ เปิดจริงด้วยอ๋อผู้ชายคนนั้นวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ โอ้ แค่เราอยู่ในอันตราย เราต้องตามหาเธอ ใช่แล้วเดนจิ เราต้องตามหาเธอ เมื่อเราจะมาถึงนี่ทำไมเรา เฮ้ยบอกว่าผมกำลังตาม เอ้ย นี่ไง นี่ไง ฉันเห็นทางลงแล้วพวก อ้าว แล้วจะเปิดยังไงวะ What อ๋อ cutscene พอดีเดนจิ เดี๋ยวก่อน นั่นมันเครื่องจักรอ๋อไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ เครื่องตัดอ๋อใช่ แค่ละโอ้ไม่อ๋อฉันมีงานให้นายทำเจ้าเครื่องตัด <laughs> ผมเรียกว่าเครื่องตัดแล้วกันนะ ดึงดูดสัตว์ตามหาสัตว์ที่หายไป โอ้ คุณรู้สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ใช่ไหม เราต้องค้นหาตำแหน่งนั่น และดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วเราต้องค้นหาตำแหน่งนั่น แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะต้องลงไปทางไหนไง ไม่ใช่ตรงนี้หรอ ช่องระบายอากาศอีกแล้ว อ้าวตันชิบหาย นั่นไง เฮ้ยแล้วไอ้หมอนี่เดนจิวะมาได้ไงวะ อย่าบอกว่าเราเจอประตูแล้วแบบเกมก็นำเพื่อนมาให้เหรอ โอ้นั่นมันคนร้าย นั่นมันร้ายมาก ด็อกเตอร์ร้ายๆนั่นกำลังทำอะไรอยู่ ฉันชื่อด็อกเตอร์เฟช โอ้ เมื่อกี้เพื่อนพังเหรอ เพื่อนโหดมาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันทำงานอย่างเงียบๆ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะทดลองกับสิ่งมีชีวิตนะครับ เท่าที่ผมอ่านเนี่ย ด็อกเตอร์เนี่ยอะเด็กน้อย เราแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาเนี่ย ผิดพลาดแค่ไหน โอ้ Roblox Pet Roblox Pet คืออะไรอะ แบบสัตว์เลี้ยงทดลองเนี่ยสัตว์เลี้ยงเครื่องจักรอย่างนี้เหรอ ผมเริ่มรู้สึกถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมาเยือนผมเร็วๆนี้ ไม่นะเจ้าเครื่องตัดทำไมนายดูเพี้ยนไป เดนจิบอกว่าโหเนี่ยมันเครื่องตัด ใช่ฉันว่ามันอ๋อไม่มีสายฟ้าด้วย มันมีหัวใจ3ดวงเดี๋ยวก่อนนะผมจะสู้กับมันยังไงผมไม่รู้เลย มันต้องมีจุดอ่อนดิ เอาชิบหาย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 เดินตามมาทำไมล่ะ โอ้ไม่ ผมโดน electric โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูด โอ้ไม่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 โจมตีมันยังไงวะ เข้าไปเงียบอย่างนี้เหรอ โอ้ไม่ โอ้ฉันเจ็บ มันจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ย คือเกมมันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เสาอากาศอ๋อเราต้องปิดเสาอากาศปิดแล้ว1จุด โอ้โหมี4จุดให้ตายเถอะไมกี้ มาไมกี้มาแล้ว เอาปิดเสาอากาศเรียบร้อยเพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนอ้าวเพื่อนไปไหนวะ โอ้เพื่อนปิดจุดเดียวอ่ะเราปิด3จุดอะนายโอ้ เราปิดครบแล้วยังไงต่อโอ้ไม่มีอาหารเติมแล้วเหรอครับผมดาวมากตอนนี้ดูว่าตอนนี้กำลังสับสนและมึนงงโอ้เพราะมันไม่มีไฟฟ้าไปเลี้ยงสมองของ การทำงานของมันนี่เอง เราต้องทำยังไงอ่ะ เราต้องแง้มเหรอ โอ้นี่ไงเราแง้มเราแง้มเราแง้ม โอ้โอ้โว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 ้ถอยถอยถอย อ๋อแสดงว่า เดี๋ยวนะไม่เดนจิไม่เดนจิฉัน จะต้องทำยังไงอะ โอ้ไม่โอ้ไม่ตายเถอะงั้นอ่ะเอ็งตายไปเถอะเดนจิตอนนี้ทางเดียวที่ผมจะจัดการเจ้านี่ได้คือต้องรอให้เสาอากาศมันแบบเกิดไฟฟ้าแบบ ให้มันเป็นสีแดงแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งแน่เลยครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ตัวเดียวอ่ะไม่มี เดนจิก็ซีแง่แกไปแล้ว <laughs> และเลือดผมไม่เหลือครึ่งหลอดไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเพื่อนๆแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาที่ผมจะสวนกลับอันนี้ไง มาแล้ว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 เสาอากาศเราต้องจัดการตอนนี้ เดนจิฉันจะทำเพื่อนาย การที่นายซีมองเทงไปจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนเพื่อน สวบสิครับสวบสิครับตอนนี้มันเหลือหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นนะครับมันเปิดใช้งานโหมดเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ผมไม่สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้เลยอ่ะมันเปิดโหมดอะไรของมันอ่ะมันดูแข็งแกร่งขึ้นเหรอวะโอ้ไม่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 สายไฟจี้ตูดมาแล้ว เฮ้ยนี่เหรอโหมดของมันเนี่ยนะไอโหมดที่เหมือนกับมาแล้ว end game โอ้เมื่อกี้ผมเข้าเร็วไปผมนึกว่าผมจะ end game ได้เลยเมื่อกี้ end game end หรือยังต้อง end แล้วเหรอมั้ง ยังไงครับผม mission complete แน่นอน เฮ้ยแครอมาแล้วโอ้โหนี่ผมเป็นพระเอกเลยเนี่ย เป็นคุณจริงหรือเปล่า What หมายถึงว่าเราเข้าไปหาเจ้าเครื่องจักรนี่เหรอเครื่องตัด โอ้ด็อกเตอร์วางแผนอะไรบางอย่างใหญ่กว่านี้เหรอฉันเคยเป็นสุนัขร้ายว้าวตอนนี้ผมรู้สึกเศร้าแล้วสิ แต่อย่างใดคุณยังดูแลผมอดทนไว้ เราจะช่วยคุณผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางทีเครื่องตัดของเรานั้นอาจจะ ไม่ได้แบบ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ครับเรานำส่งเนี่ยมาไว้กับซูซี่ที่เป็นผู้ดูแลเนาะ คุณจะไม่เป็นไรเพื่อนว้าว โอเคคุณเป็นมิตรมากกว่าก่อนโอ้หน้านั้นเยอะเลย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พาฉันมาที่นี่แน่นอนเราแบกนายมา <laughs> ฉันเกือบลืมไปเจ้าเครื่องตัด คุณพร้อมสำหรับการเซอร์ไพรส์ของคุณหรือยัง อะไรเซอร์ไพรส์เหรอ อันนี้คือใครวะ เฮ้ยเพื่อน ดักเหรอ ทันทีที่คุณดีขึ้น เรากำลังจะกลับบ้าน เจ้าของของเจ้าเครื่องตัดเหรอ อันนี้คือเจ้าของของนายเหรอเพื่อน โอ้ดีใจด้วยอ่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีชีวิตรอดนะครับแล้วก็เดนจิก็ได้ออกเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมอยู่ตัวเดียวนะผมเป็นผู้อยู่รอดนะผมก็ผมคิดว่าภารกิจของผมเนี่ยก็น่าจะสำเร็จลุล่วงแล้วนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับหมาน้อยผู้ซื่อสัตย์ผมไม่แน่ใจว่า story มันมีเรื่องราวหรือวน loop แบบนี้เรื่อยๆอีกหรือเปล่านะผมก็ อาจจะรอดูครับการผจญภัยครั้งต่อไปได้ละมั้งไปผมบ๊ายบุย